มาครับมาครับวันนี้มาชวนทำคะน้าหมูกรอบคะน้าหมูกรอบคะน้าฮ่องกงนะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องมาลวกกันก่อนครับ ลวกน้ำร้อนๆครับ ลวกน้ำร้อนไปนอกน้ำเย็น ขั้นตอนนี้ก็ทำให้ซี่มันสวยต่อนะครับ ทำให้ซี่ไม่เหี่ยวครับทำให้เวลาเราพัดแล้ว ซี่จะได้สดซี่เขียวสดเหมือนเดิมนะครับไม่เหี่ยว นอกน้ำเย็นนะครับ พอเย็นดีแล้วครับก็พาไปแต่งกันเลยครับพาไปหั่นครับ หั่นในปอกคำเป็นกรอบๆปอกคำครับ แต่งกันนิดหน่อย ต่อไปเราก็ไปเตรียมหมูชาชูมาทอดนะครับอันนี้คือหมู เรียกว่าหมูชาชูครับ หมูกรอบชาชู มาทอดกรอบกันก่อน เรียบร้อยสีสวยงามนะครับ นั่นแหละพักไว้เลยตอนนี้ครับ ไว้โรยหน้าครับผมมันมีรสชาติของมันอยู่แล้ว ต่อไปก็ไปเจียวกันเลยครับผัดกันเลยครับตอนนี้ครับเป็นผัดกันตอนนี้การผัด ตามสเต็ปของมันนะครับ ลงกระเทียม พริกนิดหนึ่ง โอ้สีสันสวยงามตอนนั้นครับไม่เผ็ด ไม่ต้องการให้เผ็ดแต่สีสันสวยงาม หอมพริกนิดหน่อย โอ้ยสุกหอมแล้วหอมแล้ว ให้ใส่เป็นหมูสับครับ จะได้มีสีสันสวยงามในการผัด ใส่หมูสับนิดหน่อยด้วย เนี่ยลงเลยครับ คะน้าฮ่องกงครับลงไปเลยนี่ลงรถในตาเลยครับ น้ำมันห้อย ชูรส รสดี น้ำตาลทรายนิดนึง เรียบร้อยครับ เครื่องปรุงเรียบร้อย ผัดได้เลยตอนนี้ครับเติมน้ำนิดนึง ได้ผัดหงายจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ใจก็ได้ผัดหงาย ครับปั๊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 บแป๊บเดียวแหละลาวได้อีกลาวเมนูนึงนะครับปรุงรสด้วยปลาเคี่ยวนิดนึง ชิมแล้วเค็มไหมผมนัดเค็มกับต้องใส่อีกนะ เสร็จเป็นอันเรียบร้อย เทลงตาดนะครับเทลงตาดเตรียมค่าย ให้หมูกรอบชาชูครับ โรยหน้า ลองค่ายแล้วพี่น้อง ติดตามครับเมนูต่อไปว่าจะทำอะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามรับชม โปรดติดตามตอนต่อไป
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของพ่อหนูช่วยกดติดตาม ช่องบ่าวหวันครัวใต้ไว้ด้วยนะจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ มาให้ชมอีก